แยมสตรอเบอรี่จ้า เอาสตรอเบอรี่ใส่หม้อแล้วก็บด บดแล้วก็ใส่น้ำตาล ต้ม 3 นาที แล้วใส่ขวด ปิดฝาคว่ำ ขวดพวกนี้ก็ ต้องลวกก่อน ถ้าไม่ลวกก็ใส่เครื่องล้างจานได้ แล้วก็เอาออกมา ปกติฉันทำฉันไม่บด ฉันไม่ชอบบด ชอบเป็นก้อนๆ เป็นลูกๆ นี่เขาจะทำไว้ใส่ขนมเนาะ ทำไว้ใส่ขนม ไม่ยากจ้ะ ซื้อสตรอเบอรี่มาแล้วก็ซื้อน้ำตาลเกเลียสซูการ์มา นี่ ใส่รวมกับสตรอเบอรี่แล้วก็ต้ม 3 นาที เรียบร้อย ทำใจเย็นๆ ไม่เลอะเทอะเหมือนมาม่า มาม่าทำเลอะเทอะเปรอะเปื้อน <laughs> แล้วปิดฝาแล้วก็คว่ำไว้ให้เย็น เก็บไว้กินนานๆ